สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven2 Channel และวันนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่อง Blue Lock หรือว่าขังดวลแข้งตอนที่ 108 ถึง 117 นั่นเอง ก็ arc นี้เนี่ยจะเป็น arc ของ Japan U-20 เนาะเดี๋ยวผมเนี่ยจะแบ่งเป็น part ไป part นี้คือ part แรก ก่อนที่จะเริ่มกันใครต้องการเติมเกม Marvel Snap ROX Overwatch ROV Free Fire เติมร้านนี้เลยเซตังบริการเติมเกมเติมเกมราคาถูก ไม่โกงแน่นอนนะร้านผมเองฝากไลค์ที หลังจากการฝึกซ้อมและการแข่งขันกันมานานในตอนนี้เอโกะเนี่ยก็ถึงเวลาในการประกาศตัวจริงของบลูล็อคคนแรกเลยคือศูนย์กลางของทีมอิโตชิลิน คนที่ 2 เลยคือผู้รักษาประตูกากามารุ คนที่ 3 และ 4 คือเซนเตอร์แบ็กอาริวจูเบและนิโกอิคิ คนที่ 5 เลยคือแบ็กขวาจิงิริ คนที่ 6 เลยคือแบ็กซ้ายบาจิระ คนที่ 7 เลยคือกองกลางรับบอลคาราสุทาบิโตะ คนที่ 8 ปีกขวาโอโตยะเอตะ คนที่ 9 ปีกซ้ายยูกิมิยะเคนยู คนที่ 10 กองกลางนางิ และกองกลางอีกคนหนึ่งนั่นก็คืออิซังิโยอิจิหรือว่าเพจของเรานั่นเอง นี่คือตัวจริงของบลูล็อคในการเผชิญหน้ากับญี่ปุ่น U-20 ส่วนหมายเลข 2 รองจากลินอย่างชิโรริวเซเนี่ย ในตอนนี้เขาก็ได้อยู่ทีม U-20 แล้ว ตัดมาที่ทีม Japan U-20 กันบ้าง ในตอนนี้เขาเนี่ยได้มีสมาชิกใหม่ 2 คนนะ คนแรกเลยคือซาเอะและอีกคนหนึ่งเลยคือชิโดริวเซ แน่นอนว่าในตอนนี้เนี่ยกัปตันโอลิเวอร์ไอคูเนี่ยเขาได้พูดไปเลยว่า พวกนายเนี่ยไม่ต้องห่วงหลังบ้าน เพราะว่าพวกฉันกองหลังนะจะจัดการเอง และก็ตัดมาที่การประชุมของเอโกกับบลูล็อกอีเลเว่นในตอนนี้เอโกเนี่ยกำลังพูดถึงความสามารถของแต่ละคนที่เหมือนปาฏิหาริย์สิ่งนั้นเลยคือ flow เมื่ออิซังิได้ฟังอิซังิในตอนนี้ก็เลยคิดเลยว่าในเวทีใหญ่ที่ได้เผชิญหน้ากับ U-20 เนี่ยตัวเขาจะต้องไปถึงจุดสภาวะ flow ของเขาไว้ได้ และก็ตัดมาที่ทีม Japan U-20 ในตอนนี้กัปตันโอลิเวอร์ไอคูเนี่ยก็ได้ไปคุยกับซาเอะเขาเนี่ยได้พูดท้าทายกับซาเอะไปว่า ตัวเขาอยากรู้ว่าซาเอะเนี่ยจะสามารถนำทีม Japan U-20 เนี่ยชนะทีมฝั่งบลูล็อคได้หรือไม่ถ้าเกิดทีม Japan U-20 เนี่ยไม่นำชิโรริวเซลงสนามซาเอะที่ได้ฟังเนี่ยตัวเขาในตอนนี้เนี่ยก็รับคำท้าเพราะเหมือนว่าซาเอะเนี่ยจะมั่นใจมากเลยว่าเขาจะสามารถจัดการกับทีมบลูล็อกอีเลเว่นได้ และแล้วก็ถึงเวลาก่อนการแข่งในตอนนี้เนี่ยจะมีผู้เล่นตัวสำรองที่เราพอรู้จักอยู่ 3 คน คนแรกเลยคือไลจิ คนที่ 2 เลยคือเลโอ และคนที่ 3 เลยคือบะโล แผนการในการเล่นของบลูล็อกอีเลเว่นเนี่ยจะเป็นแผน 4-5-1 ส่วนแผนการ U-20 เนี่ยจะเป็น 4-3-3 โดยที่แผน 4-5-1 เนี่ยจะให้ 1 ที่เป็นแนวหน้าอิโตชิรินในตอนนี้เนี่ยได้เป็นศูนย์กลางของการทำประตู และเมื่อพระเอกลงสนามเนี่ยต้องบอกตรงๆนะฮะว่าพระเอกเนี่ยรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเพราะว่าคนดูเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ขณะที่ในตอนนี้พระเอกเนี่ยคิดว่าตัวเราในตอนนี้เนี่ยต้องตั้งสมาธิ แต่แล้ววินาทีนั้นลินเนี่ยก็เดินมาตบไหล่พร้อมกับพูดว่า นี่แกจะมาปอดแหกตอนนี้งั้นเหรอ ตัวของพระเอกในตอนนี้เนี่ยถึงกับยิ้มเลยทีเดียว เหมือนว่าสองคนนี้เนี่ยจะเริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้ว และจากนั้นการแข่งขันครึ่งแรกเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้น เสียงนกหวีดได้ดังขึ้น เป็นการเปิดบอลไปก่อนของบลูล็อก บลูล็อกที่ได้เริ่มเกมมาเนี่ยก็ได้เปิดแผนการรุกแบบเต็มรูปแบบ นั่นคือการเขี่ยบอลของลินไปหาอิซังิ บอลในตอนนี้นั้นกำลังเข้าไปสู่แนวหน้า และจากนั้นอิซังิเนี่ยก็ได้ส่งบอลต่อให้กับปีศาจการเลี้ยงบอลอย่างบาจิระ บาจิระที่รับบอลมาตัวเขาในตอนนี้เนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับไฮเตะ ตัวของบาจิระเนี่ยก็ได้เลี้ยงบอลไปด้วยการ double touch ส่งบอลไปมาระหว่างเท้าซ้ายเท้าขวา จากนั้นบาจิระเนี่ยก็เลี้ยงบอลมาตรงหน้า และก็ได้ม้วนตัวสามารถผ่านไฮเตะไปได้ นี่เป็นการเปิดบอลก่อนของการเลี้ยงหลบของบาจิระเรียกได้ว่าในตอนนี้คนดูเนี่ยส่งเสียงเชียร์กันเลยทีเดียว และเมื่อบาจิระสามารถเลี้ยงหลบไฮเตะไปได้ ในตอนนี้ตัวเขาเนี่ยก็ได้พบเจอกับแต่ละคนที่กำลังถูกประกบอยู่ แต่กลับมีคนหนึ่งนะฮะที่ไว้ใจในการเลี้ยงบอลของบาจิระมากๆ เขาคนนั้นเลยคืออิซังิเนื่องจากว่าอิซังิเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าบาจิระเนี่ยเก่งด้านการเลี้ยงบอล เพราะฉะนั้นด้วยความไว้ใจอิซังิตอนนี้เนี่ยจึงได้หาจังหวะในการรับบอล เมื่อบาจิระเห็นอิซังิบาจิระเนี่ยจึงได้ส่งบอลต่อให้อิซังิและขณะที่บอลกำลังโด่งมาหาอิซังินั้น วินาทีนั้นอิซังิเนี่ยก็คิดว่าตัวเขาเนี่ยสามารถรับบอลได้แน่นอน แต่แล้ววินาทีนั้นเขาก็ได้พบเจอกับกองหลังสุดโหด นั่นก็คือกัปตันทีมของ Japan U-20 โอลิเวอร์ไอคูตำแหน่งของโอลิเวอร์ไอคูเลยคือเซนเตอร์แบ็กหรือคือผู้เล่นตำแหน่งกองกลางแนวรับโอลิเวอร์เนี่ยมีสายตาที่เฉียบแหลมมาก ตัวเขาเนี่ยสามารถกระโดดรับบอลที่ได้ส่งมาหาอิซางิได้ และจากนั้นโอลิเวอร์เนี่ยก็ได้โหม่งลูกบอลนี้ทิ้ง วินาทีนั้นอิซางิคือตกใจมาก เขาไม่คิดว่าในตอนนี้เนี่ยจะมีคนที่อยู่ตรงนี้ ทางฝั่งบาจิระเองเนี่ยก็ตกใจไม่ต่างกัน เพราะว่าลูกส่งนี้เนี่ยค่อนข้างสูงมาก แต่ว่าถึงแม้อย่างนั้นแล้วโอลิเวอร์ไอคูเนี่ยก็ยังสามารถปัดบอลทิ้งได้กล้าพูดเลยว่าเขาคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ อิซางิที่ได้มองโอลิเวอร์ไอคูเนี่ยก็ทราบทันทีนะว่าค่าพลังของโอลิเวอร์ไอคูเนี่ยค่อนข้างสุดยอดมาก และจากนั้นกัปตันโอลิเวอร์ไอคูเนี่ยก็ได้หันมาพูดกับอิซางิว่า ว่าไงเบอร์ 11 ศูนย์หน้านะมักจะเทียบได้กับพวกโจร ส่วนกองหลังนะก็คือตำรวจ จุดที่ฉันมองเห็นนะพวกแกไม่สามารถ ขโมยประตูไปได้หรอกไอ้โจรกระจอก สิ้นคำพูดนั้นเพลงในตอนนี้เนี่ยกลับดีใจซะงั้นตัวของเพลงเนี่ยได้คิดว่า คนที่จะพาเขาไปถึงจุดโฟได้เนี่ยก็น่าจะเป็นโอลิเวอร์ไอคูและเพลงเนี่ยก็ได้พูดเลยว่า ถ้างั้นล่ะก็มาลองดูกันสักตั้ง สิ้นคำพูดนั้นการแข่งฟุตบอลก็เริ่มต้นอีกครั้ง อิซางิที่รับลูกมาเนี่ยเขาก็พยายามส่งให้กับโอโตยะเอตะ แต่โอโตยะเนี่ยไม่สามารถผ่านดาไลไปได้ เพราะฉะนั้นในตอนนี้อิซางิเนี่ยจึงได้ลังเลในการส่ง เพราะว่าดาไลเนี่ยเขาไม่ได้ฝีมือไก่กาเลยสักนิดทำให้อิซางิเนี่ยได้ส่งบอลไปหายุกิมิยะแทน เมื่อยุกิมิยะได้รับบอลตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็พยายามในการฝ่าเนรุไป แต่เหมือนเนรุเนี่ยจะไม่ธรรมดา เพราะว่าเนรุเนี่ยค่อนข้างเร็วมาก เขาสามารถสกัดกั้นบอลและก็ได้เตะบอลทิ้งไปได้ ในตอนนี้บอลเนี่ยกำลังกระเด็นไปหาโกของอีกฝ่าย แต่แล้ววินาทีนั้นนางงี้เนี่ยก็พยายามเข้ามารับบอล แต่ว่านางงี้เนี่ยก็ได้ถูกบล็อกโดยผู้เล่นอีกคนหนึ่ง เหมือนว่าในตอนนี้บอลเนี่ยกำลังอยู่กับนางงี้ นางงี้เนี่ยก็พยายามในการเล่นบอลต่อแหละ แต่ว่าเขาเนี่ยถูกขัดขวางอยู่ไง และแล้ววินาทีนั้นก็ได้ถูกแย่งบอลไปโดยโอลิเวอร์ไอคู เมื่อโอลิเวอร์ไอคูนั้นสามารถแย่งบอลจากนางงี้ไปได้ โอลิเวอร์ไอคูเนี่ยก็ได้เปิดด้วยการยิงไกลก่อนเลย การยิงไกลในครั้งนี้เนี่ยทำให้ในตอนนี้นั้นบอลอยู่ในเท้าของซาเอะ นี่จะเป็นการจับบอลครั้งแรกของซาเอะ เมื่อซาเอะได้รับบอลกรรมการเนี่ยก็ได้พูดมาเลยว่า เอาละครับ นี่เป็นการจับบอลของซาเอะแล้วครับ ตัวของซาเอะที่ได้บอลมาเนี่ยซาเอะก็พยายามในการบุก แต่ขณะที่เขากำลังบุกเนี่ยก็ได้พบเจอกับจิงิริ จิงิริตอนนี้เนี่ยพยายามในการขัดขวางไม่ให้ซาเอะเนี่ยขึ้นหน้า แต่ว่าในตอนนี้เมื่อซาเอะได้เห็นจิงิริเนี่ยซาเอะเนี่ยก็ได้เตะบอลโด่งข้ามหัวจิงิริไปส่งให้อีกคนหนึ่ง ในตอนนี้บอลเนี่ยก็ได้ตกไปหาผู้เล่นคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโจ โจเนี่ยพยายามบุกแต่ว่าเขาเนี่ยก็ได้ถูกขัดขวาง เขาจะได้ส่งต่อไปหาคิซึเนะซารุ คิซึเนะซารุตอนนี้เนี่ยก็ได้ถูกขวางเช่นกัน เขาเนี่ยจึงเลือกในการเขี่ยบอลกลับหลัง วินาทีนั้นคนที่มารับบอลนั่นก็คือซาเอะ เมื่อซาเอะสามารถรับบอลได้ตัวของซาเอะเนี่ยก็ได้พุ่งมาที่กองหน้าเพราะหวังในการทำประตู แต่แล้วในจังหวะเดียวกันเนี่ยเขาก็ได้พบเจอการขัดขวางของนิโกะ นิโกะเนี่ยก็พยายามในการซื้อเวลาสุดชีวิต และขณะที่นิโกะเนี่ยกำลังซื้อเวลาอยู่ จิงิริเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามากะแย่งบอลของซาเอะ ซาเอะที่กำลังโดนลุมอยู่ในตอนนี้เนี่ยเขาจึงได้ส่งบอลไปทางขวา ก็ได้มีผู้เล่นคนหนึ่งจาก Japan U-20 เนี่ยเข้ามารับบอล ชายคนนั้นนะฮะได้ยิงเข้าไปอย่างแรง แต่ว่าได้ถูกกากามารุเนี่ยสามารถเซฟประตูไว้ได้ การเซฟประตูในครั้งนี้ทำให้บอลเนี่ยเกิดการกระดอนเล็กน้อย วินาทีที่บอลเนี่ยกำลังกระดอนอยู่ทางฝั่งของซาเอะเนี่ยก็ได้พุ่งมาเลย ในตอนนี้บอลเนี่ยกำลังอยู่ข้างสนามเมื่อซาเอะได้วิ่งมาถึงบอลซาเอะในตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เวลาในการเลี้ยงบอลหรืออะไรทั้งนั้น บอลที่กำลังกลิ้งมาหาเท้าของซาเอะซาเอะเนี่ยก็ได้ง้างเท้าและก็ได้เตะบอลจากด้านข้าง จนในตอนนี้ทุกคนเนี่ยถึงก็ตกใจกันหมดเพราะว่าลูกยิงในครั้งนี้ไม่ใช่ลูกส่ง แต่ว่าลูกยิงในครั้งนี้เนี่ยคือลูกยิงทำประตู และแล้วลูกบอลก็ได้เข้าประตูโดยที่กากามารุเนี่ยไม่สามารถเซฟได้ การแข่งในครั้งนี้บลูล็อคได้เสียแต้มไปก่อนด้วยการถูกยิงประตูจากซาเอะเมื่ออิซางิได้เห็นอิซางิก็ทราบทันทีว่าพระเอกในการแข่งครั้งนี้ของญี่ปุ่นนั่นก็คืออิโตชิซาเอะและก็ตัดมาที่ทีม Japan U-20 เหมือนในตอนนี้สมาชิกแต่ละคนเนี่ยจะดีใจ แต่ว่าซาเอะเนี่ยก็เลือกในการปฏิเสธในการจับมือก่อนเลย เพราะว่าซาเอะในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเหยียดนะเอาตรงๆซาเอะเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยพยายามในการยิงเองตั้งหลายครั้งและถึง 3 ครั้ง แต่ว่าเขาเนี่ยเลือกในการส่งบอลสุดท้ายแล้วบอลที่เขาได้ส่งไปหากองหน้าของทีม Japan U-20 เนี่ย Japan U-20 เนี่ยก็ไม่สามารถยิงได้ซาเอะเนี่ยกำลังมองว่ากองหน้าของ Japan U-20 เนี่ยช่างสว่านัก และก็ตัดมาที่การแข่งขันต่ออีกครั้ง ในตอนนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดบอลก่อนด้วยลินลินได้ส่งไปหาอิซางิอิซางิที่ได้บอลมาตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็ได้พยายามในการ tag team combo กับลิน นั่นคือการส่งบอลต่อไปมาระยะสั้นและก็ได้บุกไปข้างหน้า เมื่อ Japan U-20 พยายามในการเข้ามาขวางทางลิลลี่อิซางิเนี่ยก็เลยตอบโต้ด้วยการส่งบอลกันไปบอลกันมาด้วยความเร็วมาก จนในตอนนี้ทีม Japan U-20 เนี่ยก็ได้คิดว่า 2 คนนี้นั่นคือตัวเลือกในการแย่งบอล แต่แล้ววินาทีนั้น 2 คนนี้เนี่ยก็ได้บุกขึ้นหน้าด้วยการส่งบอลกลับไปข้างหลัง บอลที่กำลังถูกส่งไปด้านหลังเนี่ยอิซางิกับลินตอนนี้เนี่ยไม่ได้หันมามอง เขาสองคนเนี่ยกำลังพุ่งไปที่กองหน้าเพราะหวังในการทำประตู ส่วนคนที่รับบอลจากด้านหลังนั่นก็คือบาจิระ เมื่อบาจิระรับบอลบาจิระเนี่ยก็ได้ส่งต่อให้กับอิโตชิลินทันที ลินในตอนนี้ที่ได้บุกมาถึงหน้าประตูเนี่ยก็สามารถรับบอลได้จากบาจิระ เพราะว่าการส่งของบาจิระเนี่ยค่อนข้างเทพอยู่แล้ว เมื่อในตอนนี้ลินได้รับบอลลินเนี่ยก็พยายามเลี้ยงมาที่ด้านข้าง แล้วก็ได้เตะเข้าไปเพราะว่าหวังให้มันเข้าประตูเหมือนกับซาเอะแต่ว่าการเตะในครั้งนี้ของลินเนี่ยไม่ได้โหดเท่ากับซาเอะนะเอาตรงๆ เพราะฉะนั้นบอลที่ได้เตะไปเนี่ยมันจึงไม่เข้ากระฉอกออกมา และชายที่สามารถรับบอลที่ได้กระฉอกออกมานั่นก็คือยูกิมิยะเคนยูหนึ่งในสมาชิกของทีม Blue Lock Eleven เขาตอนนี้เนี่ยก็พยายามทำประตูเช่นกัน แต่ก็ได้ถูกขวางโดยเนรุเทเปของทีม Japan U-20 ทำให้ในตอนนี้เนี่ยยูกิมิยะไม่สามารถฝ่าไปได้ วินาทีนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้วิ่งมาข้างยูกิมิยะทำให้ในตอนนี้นั้นอีกฝั่งคิดว่าจะมีการส่งบอลให้กับอิซางิขณะที่ในตอนนี้อีกฝั่งกำลังวอกแวกยูกิมิยะเนี่ยก็ได้ง้างเท้าเตะเข้าใส่ประตู การเตะในครั้งนี้ของยูกิมิยะเนี่ยค่อนข้างสวยมาก แต่ว่าในตอนนี้นั้นขณะที่โกเนี่ยไม่สามารถรับได้ ก็ได้มีเท้าขวาใครบางคนเข้ามารับลูกบอลนั่นก็คือการมาถึงของโอลิเวอร์ไอคุกัปตันของทีม Japan U-20 เมื่อโอลิเวอร์สามารถสกัดกั้นบอลไปได้ บอลตอนนี้เนี่ยก็ได้กระฉอกมาอีกครั้ง ขณะที่บอลกำลังกระฉอกมาโอโตยะของทีมบลูล็อกเนี่ยก็พยายามในการเตะเข้าใส่ประตูอีกครั้ง แต่ก็ได้ถูกสกัดกั้นโดยนิโอกองหลังของทีม Japan U-20 บอลในครั้งนี้เนี่ยก็ได้กระฉอกมาจากการปะทะใบหน้าของนิโอลูกบอลที่กำลังกระฉอกมานั้นกำลังพุ่งตกไปหานางิ นางิตอนนี้เนี่ยกำลังถูกประกบ2อยู่ก็จริง แต่ว่านางิเนี่ยก็สามารถใช้เท้าในการรับบอลเพื่อไม่ให้บอลตกถึงพื้นได้ และจากนั้นนางิเนี่ยก็ได้ใช้เท้าในการสะบัดจากบอลที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมาข้างหลัง และเขาเนี่ยก็ได้ให้บอลเนี่ยกระแทกกับพื้นจนในตอนนี้บอลเนี่ยกำลังเด้งอยู่ นางิเนี่ยก็ได้ง้างเท้าในการกระโดดหมุนตัว ถึงแม้ว่านี่จะเป็นการถูกลุม2ต่อ1ก็จริง นางิได้ง้างเท้าในการเตะบอลยัดเข้าใส่โกลอย่างแรง ลูกยิงในครั้งนี้ของนางิเป็นการทำประตูของทีมบลูล็อก11นั่นคือแต้มแรกของการทำประตูหรือคือแต้มแรกในการตีเสมอ เมื่อนางินั้นสามารถยิงเข้าประตูเสียงของกองเชียร์ในตอนนี้เนี่ยก็ได้เชียร์ออกมาอย่างเสียงดังเฮ้ และก็ขอจบกันไปก่อน1 part ระหว่างทีม Blue Lock 11 ปะทะ Japan U-20 Part1 นี่จะเป็นการเล่าตอน 108ถึง117 นะ เอาจริงๆแล้วมันคือ 10 ตอนแล้วนะ แต่ว่าผมเล่าเร็วมากเลยจริงๆ part 2รอเจอกันในอาทิตย์นี้เนี่ยผมคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ